สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โยคะที่ไหนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาฝึกโยคะกันนะคะ เป็น flow ง่ายๆ เบาๆ สบายๆ ค่ะ สามารถฝึกตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะคะ ตามเวลาที่ทุกคนสะดวกค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนั่งในท่าสมาธินะคะ นั่งในท่า easy pose มือวางเบาๆบนหัวเข่าค่ะ แล้วค่อยๆกลับมาที่ลมหายใจของเรานะคะ เราอาจจะใช้เวลานี้นะคะสำรวจลมหายใจของเราค่ะ เข้าลึกออกยาว เข้าลึกออกยาว หรือนะคะถ้าเกิดใครเคยฝึกโยคะมาแล้วก็อาจจะ apply เทคนิคต่างๆนะคะในการฝึกปราณ ในช่วงเวลานี้ก็ได้ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยฝึกโยคะมาก่อนนะคะ ก็อาจจะนั่งสำรวจลมหายใจเข้าออกค่ะ หายใจเข้าท้องเราพองไหม อกยกหรือเปล่า หรือว่าอกบนขยายไหม ค่อยๆสำรวจค่ะ ลมหายใจของเราถ้านับเป็นวินาที เราได้กี่วิ หายใจออก ลองสำรวจดูค่ะว่าได้กี่วินาทีนะคะ ถ้าเรายังไม่ฟีลถึงลมหายใจของเราค่ะ อาจจะเอามือนะคะ ด้านใดด้านหนึ่งค่ะ มือขวาไว้ที่อก มือซ้ายไว้ที่ท้องนะคะ หรือจะสลับกันก็ได้ค่ะ ไม่ซีเรียสนะคะ ด้านใดด้านหนึ่งค่ะ วางไว้ แล้วสำรวจค่ะ หายใจเข้า ท้องเราดันมือออกมาด้านนอกหรือเปล่านะคะ อกยกไหม หายใจออก อกค่อยๆลดลงมา ตามด้วยท้องถูกดึงเข้าหากระดูกสันหลังหรือไม่นะคะ ลองสำรวจดูค่ะ สูดลมหายใจเข้าให้ลึก ผ่อนลมหายใจออกให้ยาว อยู่กับลมหายใจของเราสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะอยู่ในเซสชันนี้นะคะ ประมาณ 10 ลมหายใจหรือประมาณ 2-3 นาทีค่ะ ก่อนที่จะเริ่มฝึกโยคะนะคะ ดูลมหายใจของเราไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อเราฟีลถึงลมหายใจแล้วอาจจะวางมือนะคะ จากนั้นค่ะเราจะไปสู่การวอร์มอัพนะคะ พร้อมนะคะ เริ่มค่ะ หายใจเข้าสวิงแขนยกมือขึ้น หายใจออกลดมือขวาลงมา เดินมือขวาไปด้านข้างนะคะ แล้วค่อยๆโน้มมือซ้ายนะคะ ตามมาค่ะ หายใจเข้ายืด หายใจออกผ่อนนะคะ ลดก้นซ้ายลงมา ก้นซ้ายไม่ลอยค่ะ เดินมือขวาไปด้านข้างอีกนะคะ แล้วค่อยๆโน้มตัวลงมา งอข้อศอกโน้มตัวลงมาช้าๆค่ะ หายใจเข้ายืด หายใจออกไปด้านข้าง แล้วค่อยๆงอข้อศอกอีกค่ะ ตึงแล้วนะคะ อยู่ที่นี่ค่ะ โฮไว้ 5 ลมหายใจลึกๆยาวๆ แต่ถ้ามันตึงมากไปนะคะ ยากไปก็ 3 ลมก็ได้ค่ะ ครบแล้วดึงลำตัวขึ้นมาวางมือลงนะคะ หายใจเข้ายกมือขวาขึ้น หายใจออกเดินมือซ้ายไปด้านข้าง โน้มมือขวาลงมานะคะ เทคนิคการไปให้ลึกขึ้นค่ะ หายใจเข้ายืด หายใจออกเดินมือไปแล้วงอข้อศอกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบ 5 ลมหายใจค่ะ ฟีลถึงการเหยียดยืดสีข้างขวานะคะ หายใจไว้ไม่กลั้นหายใจค่ะ ครบแล้วดึงลำตัวขึ้นมานะคะ แล้วหายใจออก จากนั้นค่ะ เอามือซ้ายนะคะ แตะที่กกหูขวา เดินมือขวาไปด้านข้างค่ะ ใช้มือซ้ายนะคะ โน้มศีรษะลงมาค่ะ ช้าๆ กดไหล่ขวาไว้นะคะ อยู่ในท่านี้อีก 5 ลมหายใจลึกๆยาวๆค่ะ จากนั้นเปลี่ยนข้างค่ะ มือขวานะคะ กกหูซ้ายค่ะ ลดลงมา เดินมือซ้ายไปด้านข้าง ให้แขนตึงๆไว้นะคะ ลดไหล่ซ้ายลงมา จากนั้นนะคะ ครบแล้วค่ะ 5 ลมหายใจกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า สวิงแขนยกมือขึ้น มือประสานค่ะ หงายฝ่ามือขึ้นไปบนเพดานยืดตัวไว้ หายใจออกลดหัวไหล่ลงมา เข้ายืดอีก1ครั้งค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเอี้ยวตัวแล้วบิดตัวไปทางด้านขวาค่ะ มือซ้ายแตะไปที่เข่าขวา เอี้ยวตัวมองผ่านไหล่ขวาไปด้านหลัง โฮไว้ 5 ลมหายใจ ถ้าไม่ไหวก็แค่ 5 นับค่ะ นับ 1-5 ไม่ช้าไม่เร็วนะคะ แล้วค่อยๆกลับมา แบบนี้ก็ได้ ไปค่ะ หายใจเข้ายกมือขึ้นนะคะ หายใจออกเอี้ยวตัวบิดไปทางด้านซ้าย มือขวาแตะไปที่เข่าซ้ายค่ะ มองผ่านไหล่ซ้ายไปด้านหลัง โฮไว้นะคะ เท่าๆกัน หายใจไว้ค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ จากนั้นกลับมาตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนท่าค่ะ มาที่ท่านั่งทับส้นเท้านะคะ เดินมือไปข้างหน้าค่ะ มาที่ท่าชาวโพสนะคะ ถ้ายังรู้สึกตึงๆนะคะ ก็อาจจะขยับตัวไปด้านซ้ายด้านขวาค่ะ ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ ก่อนที่จะโฮท่าไว้ค่ะ ศีรษะลดลงมาที่พื้นนะคะ โฮท่าไว้นะคะ มาที่ท่านี้อาจจะหลับตาก็ได้นะคะ จากนั้นหายใจเข้าค่ะ ยืดตัวขึ้นมา หายใจออกเราเดินมือไปด้านขวาค่ะ กดก้นซ้ายไว้นะคะ เข้ายืดตัวอีกครั้ง ออกลดศีรษะลงมาที่พื้นค่ะ แล้วโฮไว้ เราไปด้านขวาเราต้องกดก้นซ้ายไว้นะคะ ไม่ให้มันลอยค่ะ จากนั้นโฮท่าจะหลับตาก็ได้นะคะ ครบ5ลมกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า และหายใจออกเดินมือไปทางด้านซ้ายค่ะ ไปซ้ายกดก้นขวา แล้วก้มศีรษะค่ะ ก่อนที่จะออกแรงนะคะ ให้หายใจเข้าครั้งหนึ่งก่อน หายใจออกค่อยๆลดศีรษะลงมาที่พื้น โฮไว้นะคะ ห้าลมหายใจลึกๆยาวๆไว้ค่ะ ครบแล้วเงยหน้าพร้อมกับหายใจเข้าเดินมือมาตรงกลาง หายใจออกนะคะ อาจจะลดศีรษะไปที่พื้นหรือจะอาจจะสวิงซ้ายขวาซ้ายขวาก็ได้ค่ะ จากนั้นเราจะไปต่อนะคะที่ท่า All Four แล้วทำ Cat Cow กันค่ะ จังหวะเงยหน้าคือหายใจเข้านะคะ จังหวะหายใจออกคือจังหวะก้มหน้า เข้า เข่า pose ออกกดมือค่ะ Cat Pose เคลื่อนจากหลังล่างหลังกลางหลังบนนะคะ จังหวะเข้า ออกเคลื่อนจากหลังบนหลังกลางหลังล่าง ศีรษะเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ ทำประมาณ 5 เซตหรือ 10 เซตค่ะ 1 เซตเท่ากับ 2 ครั้งนะคะ เราจะวอร์มแนวกระดูกสันหลังกันค่ะ ช่วงเช้าๆนะคะ จะดีมากเลย ทำให้เราตื่นตัวนะคะ จากนั้นค่ะ กลับมาตรงกลาง เราจะเตะเท้าขวาไปด้านหลัง พ้อยปลายเท้าไว้นะคะ ค่อยๆไปทีละท่า ทีละ option ช้าๆนะคะ ผู้ฝึกใหม่นะคะ หรือว่าคนที่ยังไม่เคยฝึกโยคะ เราจะได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ไม่มีความจำเป็นต้องรีบร้อนนะ เราอาจจะเพิ่ม option โดยการที่กระดกปลายเท้าแล้วถีบส้นเท้าไปด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ feel อยู่ในท่าให้นานหน่อยนะ เราเรียกว่าเป็น variation ค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆเหยียดแขนไปด้านหน้าค่ะ ตามองผ่านมือซ้ายไปด้านหน้า เวทน้ำหนักนะคะ ระหว่างข้างหน้ากับข้างหลัง กระจายน้ำหนักเท่าๆกัน โดย feel ว่าเหมือนมีคนดึงมือเราจากด้านหน้า แล้วดึงเท้าเราจากด้านหลังนะคะ พยายามถ่วงดุลน้ำหนักด้านหน้ากับด้านหลังให้เท่าๆกันค่ะ แล้วเราจะทรงตัวได้ดีนะคะ โฮไว้ค่ะ จากนั้นค่ะ เปลี่ยนท่านะคะ เอามือซ้ายไปจับข้อเท้าขวาหรือเท้าขวา มือดึงเท้าเตะนะคะ ต้านกันไว้ จากนั้นค่ะ ออกแรงโดยการฮึบหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกใช้เท้าขวานะคะ เตะไปด้านหลังค่ะ มือดึงต้านไว้นะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ ยืดตัว หายใจออกเตะเท้าขวาไปด้านหลังเยอะๆค่ะ แล้วโฮท่าไว้นะคะ ตามองผ่านไปด้านหน้าค่ะ ครบแล้วกลับมาตรงกลางนะคะ เมื่อยไหม ถ้าเมื่อยก็เอียงซ้ายเอียงขวาค่ะ คลายนิดนึงนะคะ จากนั้นเราจะเปลี่ยนด้านค่ะ เตะเท้าซ้ายนะคะ ไปด้านหลังค่ะ เท้าไม่ต้องสูงมากก็ได้นะคะ แค่เสมอสะโพกค่ะ พ้อยปลายเท้าไปก่อนนะคะ option ที่ 1 ค่ะ สำหรับผู้ฝึกใหม่นะคะ ค่อยๆไปทีละ step นะคะ อย่างไม่รีบร้อนนะคะ เราจะได้ถือโอกาสเรียนรู้การฝึกแล้วก็ท่าไปด้วยค่ะ จากนั้นกระดกปลายเท้าค่ะ ถีบส้นเท้าไปด้านหลังนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้เบาๆ ตามองนะคะ ไปที่ระหว่างมือ หรือจะมองไปด้านหน้าก็ได้ค่ะ จากนั้นค่ะไปเพิ่มนะคะ เหยียดแขนขวาไปค่ะ ตามองผ่านมือขวาไปด้านหน้า โฮไว้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ฟีลว่ามีคนดึงมือเราจากด้านหน้า แล้วดึงเท้าเราจากด้านหลังนะคะ ยืดตัวไว้ค่ะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆไว้ จะได้ไม่เหนื่อยนะคะ ครบแล้ว มือขวาจับไปที่เท้าซ้าย มือขวาดึงเท้าซ้ายเตะต้าน แล้วยืดอกไว้ค่ะ หายใจเข้ายืด หายใจออกใช้เท้าเตะไปด้านหลังนะคะ อกเราจะยกค่ะ หายใจไว้นะคะ ท่านี้อาจจะหายใจยากนิดนึงค่ะ เงยหน้ามองบนไว้นะคะ จากนั้นคลายค่ะ ถ้าไหวไปต่อไม่ไหวลดก้นไปที่ส้นเท้า แล้วพักที่ Child Pose สักครู่หนึ่งนะคะ หรือถ้าไม่พักก็อาจจะสวิงซ้ายขวาซ้ายขวาก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหลังปวดนะคะ อาจจะคลายหลังนิดนึงค่ะ ก่อนที่เราจะไปท่าใหม่หรือว่าไปที่เซตใหม่นะคะ โฮไว้ค่ะ ครบแล้ว ผลักลำตัวไปด้านหน้าค่ะ แล้วเราจะทำท่า Puppy Pose นะคะ ถอยเข่าไปด้านหลัง แล้วเดินมือไปข้างหน้าค่ะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกลดอกลงมาที่พื้น เข้ายืดออกลดอกลงมาผ่อนนะคะ แบบนี้สัก 3-4 ครั้งค่ะ ก่อนที่เราจะค้างท่าไว้นะคะ บางครั้งค่ะหัวไหล่เราติดเราตึงนะคะ จะทำท่านี้ลำบาก option ก็ได้นะคะ ใครลดอกลงมาไม่ได้ วางศีรษะลงมาที่พื้นเป็น option ก็ได้ค่ะ ใหม่ๆนะคะ ร่างกายเรายังติดยังตึงอยู่ ใช้วิธีนี้ไปก่อน จากนั้นค่ะเงยหน้าขึ้นมา เดินมือกลับเข้ามานะคะ มาที่ท่า all four จากนั้นนะคะ เราจะเปลี่ยนท่าค่ะ ก้าวเท้าขวา คร่อมมือขวา ถอยเข่าซ้ายไปด้านหลัง ถีบส้นเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะ โฮไว้ก่อนนะคะ ท่านี้เรียกว่า High Lunge ค่ะ เข่าซ้ายลอยจากพื้นนะคะ ค่อยๆนะคะ ประคองตัวทรงตัวไว้ หายใจลึกๆยาวๆไว้ค่ะ จะได้ไม่เหนื่อยนะคะ จะมองไปด้านหน้าหรือจะก้มมองพื้นได้หมดเลยนะคะ จากนั้นค่อยๆบิดตัวไปทางด้านขวา option 1ให้เอามือวางไว้ที่เข่าแบบนี้ค่ะ เบาๆสวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าไหวนะคะ ยกมือไม่ไหวอยู่ที่เดิมค่ะ ถ้ายกมือขึ้นแล้วตามองไปที่ปลายนิ้วมือขวานะคะ แล้วโฮไว้ค่ะ option ละ 5 ลมหายใจนะคะ จากนั้นวางเข่าลงมาค่ะ มือขวาผลักเข่าขวาห่างลำตัวนะคะ ปล่อยเท้าซ้ายได้ปล่อยค่ะ แต่ถ้าเจ็บเข่าซ้ายนะคะ ให้จิกปลายเท้าไว้นะคะ ตั้งส้นเท้าขึ้นมานั่นเองนะ แบบนี้ค่ะ ในระหว่างที่เราอยู่ในท่านะคะ ถ้าเกิดเรารู้สึกไม่สะดวกสบายนะคะ ร่างกายเราไม่ฟีลว่ามันสบาย เราสามารถ adjust ท่าได้ตลอดเวลานะคะ ไปต่อค่ะ ถ้าไหวนะคะ พับเข่าซ้ายมาค่ะ มือขวาอ้อมไปจับเท้าซ้ายนะคะ ดึงเท้ามาที่สะโพกนะคะ แล้วใช้เท้าเตะต้านค่ะ เปิดอกเปิดไหล่ค่ะ ตามองผ่านไหล่ขวาไปด้านหลัง มือดึงนะคะ เท้าเตะต้าน ครบ5ลมแล้ว ใช้มือนะคะ กดฝ่าเท้าลงมาที่สะโพกแล้วโฮไว้ค่ะ ทิ้งสะโพกลงมา แต่ถ้าไม่ไหวมันตึงมากไปยกสะโพกขึ้นมานะคะ ครบแล้ว เราจะมาท่านี้ก็ได้นะคะ เป็น lizard lunge ก็ได้ค่ะ เป็น optional นะคะ แต่ถ้าทำท่านี้แล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งต้องทำด้วยนะ อันนี้เป็น option ให้เราไว้ฝึกนะคะ ไว้คลายสะโพกค่ะ โฮไว้ 5 ลมหายใจลึกๆยาวๆ จากนั้นค่ะ ครบแล้วค่อยๆ support ตัวเองนะคะ ลุกขึ้นมาช้าๆค่ะ ก้าวเท้ากลับไปด้านหลังนะคะ จัดท่าจัดทางให้เรียบร้อยก่อน ไม่ต้องรีบนะคะ จากนั้นค่ะ ก้าวเท้าซ้ายคร่อมมือซ้ายไว้ ค่อยๆยกเข่าขวาลอย จัดเท้านะคะ ขยับเท้าขวาไปด้านหลังนะคะ ตามความยาวของขาเรานะคะ ส้นเท้าถีบไปด้านหลังค่ะ ทรงตัวไว้ ก้มหน้าตามองที่พื้นก็ได้นะคะ หรือจะมองไปด้านหน้าก็ได้ หาจุดมองที่เราถนัดค่ะ จากนั้นค่ะ ค่อยๆเอี้ยวตัวนะคะ บิดจากสะดือค่ะ มองผ่านไหล่ซ้ายไปด้านหลัง option 1 มือวางที่เข่า option 2 ยกมือซ้าย ถ้ายกมือซ้ายนะคะ ตามองไปที่ปลายนิ้วมือค่ะ โฮไว้ 5 ลมหายใจลึกๆยาวๆนะคะ อาจจะมีบางท่า 5 ลม บางท่า 3 ลมก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ ถ้ามันหนักไปค่ะสำหรับ 5 ลม ทำสลับกันได้ค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ จากนั้นค่ะ วางเข่าขวาลงมา เอามือซ้ายผลักเข่าซ้ายห่างลำตัวนะคะ ทิ้งสะโพกลงมาค่ะ เอี้ยวศีรษะตามองผ่านไหล่ซ้ายไปด้านหลังนะคะ โฮไว้ หายใจเข้าลึก หายใจออกแขม่วท้อง แล้วบิดผลักเข่าซ้ายห่างลำตัว ถ้าไหวไปต่อไม่ไหวอยู่ที่เดิมค่ะ มือซ้ายจับเท้าขวานะคะ หายใจเข้ายืด หายใจออกใช้เท้าเตะไปด้านหลังค่ะ มือดึงต้านเท้าเตะไปนะคะ 2 แรงค่ะ แล้วโฮท่าไว้ ช่วยคลายหัวไหล่นะคะ เปิดอกค่ะ chest opening นะ จากนั้นค่ะครบแล้วนะคะ ค่อยๆดึงเท้ามาที่สะโพก ถ้ามันตึงมากไปนะคะ ก็ไม่ทำก็ได้นะคะ เลือก option ค่ะ เลือก option ก่อนหน้าค่ะ ถ้าเราลองไป option ใหม่แล้วมันไม่ work นะคะ มันเจ็บมาก อย่าทำร้ายตัวเองนะคะ จากนั้นค่ะ คลายท่าค่ะ มาที่ท่า all four ตั้งส้นเท้าไว้ยกเข่าลอยนะคะ เราจะมาที่ท่า downward facing dog ก้มหน้าตามองไปที่ปลายเท้านะคะ ลองดูค่ะว่าตึงมากไหม อยู่ในท่านี้ได้ไหมนะคะ กระดกปลายเท้าค่ะสำหรับคนที่ flexible นะคะ กระดกปลายเท้าไว้ หรือถ้าเกิดว่าร่างกายใครตึงมากอาจจะงอเข่านะคะ down dog เราอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเข่าเราตึงนะคะ ฝึกโยคะให้ฝึกตามความต้องการของร่างกายนะคะ ไม่ฝืนร่างกายค่ะ โหท่าไว้แล้วเราค่อยๆยกเข่า วางส้นเท้าได้ไหม อ่ะ ถ้ายังไม่ได้ ค่อยๆงอสลับกับการเขย่งเท้าแล้ววางส้นเท้าดูค่ะ บางครั้งนะคะ การเริ่มฝึกใหม่ๆ มันอาจจะยังตึงๆ ให้เราคลายยืด คลายยืดแบบนี้ค่ะ ทำสัก 4-5 ครั้งนะคะ งอเข่า ยกก้น วางส้นเท้า เข้าเขย่งเท้า ออกงอเข่า มองไปด้านหน้า เข้ายืดขึ้นมาค่ะ แล้วครั้งที่ 5 เราจะโฮไว้นะคะ ตามองไปที่ปลายเท้าค่ะ เขย่งเท้าสูงๆ ผลักสะโพกไปด้านหลัง ผลักหัวไหล่ไปด้านหลังนะคะ มือกดไปที่แมทแน่นๆ โฮไว้ 5 ลมหายใจลึกๆ ยาวๆ ครบแล้วอาจจะค่อยๆวางส้นเท้าทีละด้านค่ะ วางส้นเท้าขวา เขย่งเท้าซ้ายไว้ แล้วลองฟีลค่ะ สังเกตว่าข้างไหนเราตึงมากกว่ากันนะคะ อีก 5 ลม เขย่งขึ้นมานะคะ สลับกันนะคะ เขย่งทีละข้างมาไว้ตรงกลาง 5 ลม แล้วค่อยไปอีกด้านหนึ่งค่ะ จากนั้นลองลดส้นเท้าซ้ายลงมา เขย่งเท้าขวาค่ะ ข้างไหนตึงนะคะ ให้โฮท่านั้นไว้นานหน่อยนะคะ แปลว่าข้างนั้นเราใช้งานเยอะค่ะ จากนั้นมาใหม่ค่ะ ลองกดส้นเท้าทั้งสองด้าน ทีนี้ได้หรือยังนะคะ ค่อยๆทำไปทีละ step ทีละ step ค่ะ เดี๋ยวมันได้เองนะคะ ถ้าเราฝึกบ่อยๆ นะจากนั้นค่ะ เตะเท้าขวาขึ้นค่ะ ไปท่าใหม่นะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าค่ะ ค่อยๆปรับเท้าซ้ายนะคะ ขยับเท้าซ้ายไปด้านหลัง โฮไว้นะคะ ในท่า High Lunge เหมือนเดิมค่ะ โฮไว้นะคะ พยายามดึงหน้าท้องนะคะ ดึงหน้าท้องขึ้นมา นั่นแหละค่ะ activate หน้าท้องไว้นะคะ โฮไว้ ตามองไปที่เท้า ครบ5ลมแล้ววางเข่าซ้ายค่ะ ผลักสะโพกไปด้านหลังนะคะ กระดกปลายเท้าไว้ยืดขาก่อน นั่นแหละค่ะ ตามองไปที่ปลายเท้า 5 ลมนะคะ จากนั้นเราลองผลักสะโพกไปข้างหน้า แล้วเหยียดขาสลับกันค่ะ ค่อยๆยืดและคลาย โน้มตัวไปด้านหน้าหายใจเข้านะคะ เงยหน้า มาด้านหลังคือออก จำได้ไหมคะ เหยียดขายืด เข้า เงยหน้า อาจจะตึงๆนิดนึงนะคะ ถ้าตึงมากอาจจะเงยหน้าไม่ได้นะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ ครบ 5 ครั้งแล้ว ปล่อยเท้าหลังได้ปล่อยนะคะ แต่ถ้าเจ็บเข่าซ้ายให้ตั้งส้นเท้าไว้ แล้วเรามาที่ท่านี้เรียกว่าอัญจนียาสนะหรือ low lunge ค่ะ low lunge นะคะ ก็คือการวางเข่าซ้ายนะคะ หรือว่าเข่าด้านหลังลง เมื่อกี้เราปล่อยเข่าลอยใช่ไหมคะ อันนั้นคือ high lunge นะคะ มันต่างกันตรงนี้เอง ถ้าอยากฟิลอยู่ในท่านานนะคะ มือวางเบาๆค่ะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกใช้มือทั้งสองข้างนะคะ ผลักเข่าขวาห่างลำตัวค่ะ ยืดเปิดอกไว้ โฮไว้อีก5ลมนะ ครบแล้วค่อยๆกลับมาค่ะ จะเหยียดขาอีกครั้งก็ได้นะคะ เหยียดแล้วสลับกับงอนะคะ อยากฟิลอยู่ในท่านี้นานหน่อยก็ ค่อยๆเอี้ยวตัวบิดตัวไปทางด้านขวา ยกมือขึ้นตามองผ่านมือขวาขึ้นไปบนเพดาน อยู่ในท่าอีก5ลม ครบแล้วกลับมาค่ะ ตั้งส้นเท้านะคะ แล้วก้าวเท้ากลับไปด้านหลัง downward facing dog ค่ะ ยืดไว้นะคะ นั่นแหละ โฮไว้นะคะ ในท่านี้อีก5ลมหายใจก็ได้ หรือจะไปต่อก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ไหวหรือเป็นผู้ฝึกใหม่แนะนำว่าให้กลับมาแล้วโฮก่อนนะ ก่อนที่จะไปอีกด้านหนึ่ง เมื่อพร้อมก็เตะเท้าซ้ายขึ้นไปค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ก้าวเท้าซ้ายไปวางระหว่างมือ โฮไว้ที่ท่า High Lunge ก่อนนะคะ อย่าลืมดึงหน้าท้องขึ้นมานะคะ เราจะได้ไม่เหนื่อยมาก แล้วพยายามกระจายน้ำหนักที่เท้าซ้าย เท้าขวาเท่าๆกัน แล้วเราจะได้โฮท่าได้นานๆนะคะ จากนั้นค่ะ ครบแล้ววางเข่าขวาลงนะคะ ผลักสะโพกไปด้านหลังค่ะ เท้าไหนอยู่หน้าผลักสะโพกนั้นไปด้านหลังเยอะๆ เท้าไหนอยู่หลัง ผลักสะโพกนั้นมาด้านหน้า สะโพกจะขนานหรือสแควร์นะคะ ท่านี้เน้นขานะคะ ถ้าอยากเน้นขาให้กระดกปลายเท้า ถ้าอยากเน้นหลังล่างให้ปล่อยเท้านะคะ ไม่แน่ใจยังจำได้ไหม จากนั้นไปท่าใหม่ค่ะ เราเหยียดขาสลับกับการทิ้งตัวมาข้างหน้า ทิ้งสะโพกลงเงยหน้านะคะ สัก 5 ครั้งค่ะ เข้าโลตัวมาด้านหน้า ทิ้งสะโพกเงยหน้า ออกผลักสะโพกไปด้านหลัง เหยียดขานะคะ ทำสลับกันค่ะ นั่นแหละค่ะ เข้ามาด้านหน้าค่ะ ครบแล้วนะคะ ตั้งส้นเท้าถ้าเกิดมันเจ็บเท้านะคะ แล้วค่อยๆดึงลำตัวขึ้นมาช้าๆค่ะ มาที่ท่า low lunge นะคะ option แรกมือเท้าสะเอวนะคะ ลองดูค่ะ ถ้าไม่เจ็บเข่าขวาแล้วก็ปล่อยเท้าได้นะคะ หายใจเข้ายืด หายใจออกทิ้งสะโพกลงมาแบบนี้จนครบ 5 ลมหายใจนะคะ ค่อยๆไปทีละ option นะคะ ถ้าไม่ไหวนะคะ คลายท่าแล้วไปท่าใหม่ค่ะ แต่ถ้าอยากอยู่ในท่านี้เพื่อยืดสะโพกก็เอามือนะคะ ประสานกันแล้ววางไว้เบาๆบนเข่าซ้าย แล้วก็กลับมาที่ลมหายใจเหมือนเดิม เข้ายืดออกผ่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ครบแล้ววางมือนะคะ ผลักสะโพกไปด้านหลัง เหยียดขาตึง แล้วใส่ option เพิ่มค่ะ ผลักสะโพกซ้ายไปด้านหลังนะคะ เหยียดแขนซ้ายมองผ่านมือซ้ายขึ้นไปบนเพดานค่ะ กระดกปลายเท้าไว้นะคะ ใช้เวลาเราจะได้ยืดขานานๆค่ะ นั่นแหละค่ะ ครบแล้วกลับมาตรงกลาง ถ้ายังตึงอยู่นะคะ ก็อาจจะอยู่ในท่านี้สักครู่หนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าไหวก็ไปต่อนะคะ จากนั้นค่ะ ก้าวเท้านะคะ กลับไปด้านหลังค่ะ มาที่ plank pose นะคะ แล้วลองโฮไว้สักครึ่งนาทีค่ะ ลองดูนะคะว่าไหวไหม ไม่ไหวก็อาจจะนับ1ถึง10 ก็ได้นะคะ ครบแล้วไม่ไหววางเข่าพักที่ Child Pose นะคะ ลดก้นไปที่ส้นเท้าค่ะ แล้วก้มศีรษะลงมาค่ะ หายใจไว้นะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วลอง feel ดูค่ะว่าร่างกายเราบอกอะไรกับเรานะคะ เหนื่อยไปไหม หัวใจเต้นเร็วไปหรือเปล่านะคะ จากนั้นค่ะลุกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนท่าค่ะ เหยียดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้านะคะ กระดกปลายเท้าไว้นะคะ แล้วยืดตัวขึ้นมาค่ะ มือ support เบาๆค่ะ ยืดตัวไว้นะคะ ท่านี้เรียกว่าดันดาสนะนะคะ หรือว่า Staff Pose นั่นเองค่ะ Staff ไว้นะคะ ตัวเรายืดไว้ Staff นิ่งๆไว้นั่นเองค่ะ ท่านี้นะคะจะช่วย improve posture นะคะ หรือว่าแนวกระดูกสันหลังค่ะ ทำให้ปรับบุคลิกภาพนะคะ หลังเราจะได้ยืดตรงๆ จากนั้นค่ะ เราจะเดินมือไปข้างหน้านะคะ แล้วพับตัวก้มตัวลงมา มือแตะเท้าไม่ได้ แตะที่หน้าแข้งเบาๆ แล้วก้มหน้าตามองไปที่พื้น ค่อยๆหย่อนข้อศอกนะคะ หรือจะเป็น option ก็ได้ค่ะ งอเข่านะคะ แล้วค่อยๆสไลด์เท้าไปด้านหน้าทีละน้อย ทีละน้อยนะคะ เข้ายืดออกสไลด์ไปค่ะ เดี๋ยวมันได้เองนะคะ เต็มที่แค่ไหนอยู่แค่นั้นค่ะ เดี๋ยววันหนึ่งนะคะ มันจะสามารถเหยียดยืดขาได้ยาวแบบนี้เองนะคะ ตามองไปที่ปลายเท้าค่ะ จุดมองของเราของท่านี้นะคะ จะอยู่ที่ปลายเท้า ดึงสติกลับมาที่ลมหายใจนะคะ ลองสังเกตร่างกายดูว่าเหนื่อยไหมนะ จากนั้นค่ะพับเข่าขวามาเหมือนพับเพียบนั่นเองค่ะ ท่านี้ชื่อยาวมากเลยอะค่ะ เตรียงมุคาเอกพาดาภาชิโมทนาสนะนะคะ ไม่เป็นไรปล่อยไปค่ะ ชื่อท่าอย่าเพิ่งไปจำ แค่เราจำว่าข้างนึงพับเพียบนะคะ แล้วก้มตัวลงมาแค่นั้นเอง อย่าลืมที่จะกระดกปลายเท้าไว้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะยืดขา แต่ถ้ารู้สึกตึงไปอยากยืดแค่หลังก็ปล่อยปลายเท้าก็ได้ค่ะ พยายามกดลำตัวนะคะ มาทางด้านขวานะคะ เพราะเวลาเราพับเข่าข้างขวาค่ะ ตัวมันจะเอียงไปทางด้านซ้ายเยอะหน่อยนะคะ จากนั้นเปลี่ยนท่าค่ะ พับเข่าซ้ายนะคะ แล้วค่อยๆเดินมือไปข้างหน้า ก้มตัวลงมาช้าๆนะคะ ลองดูค่ะว่าข้างซ้ายกับข้างขวาอันไหนตึงมากกว่ากันค่ะ เวลามาท่านี้เห็นไหมคะ เวลาพับเข่าซ้าย มันจะเอียงมาด้านขวา ก้นซ้ายจะเปิด เพราะฉะนั้นให้เราถ่ายน้ำหนักกลับไปที่ทางด้านซ้ายค่ะ นั่นแหละค่ะ บางครั้งอาจจะต้องฝืนๆนิดนึงนะคะ ใครที่ร่างกายปรับตัวได้ดีนะคะ ก็อาจจะก้มตัวนะคะ วางศีรษะไว้ที่หน้าแข้ง ครบแล้วค่อยๆดึงลำตัวกลับมา เหยียดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้า แล้วกระเถิบก้นไปด้านหน้าค่ะ เราจะเอนตัวนอนลงนะคะ แล้วกอดเข่าค่ะ ดึงเข่ามาที่อก กอดเข่าไว้นะคะ สัก 1-2 นาทีนะคะ คลายหลังล่างนะคะ การคลายหลังนะคะ เราอาจจะคลายด้วยท่านี้ก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่นั่งแล้วเหยียดขานะคะ แล้วรู้สึกว่ามันตึงมากไป อาจจะใช้ท่านอนค่ะ ลักษณะของท่ามันจะคล้ายๆกันนะคะ หรือเราอาจจะกอดเข่าทีละข้างก็ได้นะคะ ถ้ามันตึงมากไปนะคะ ทีละข้างแล้วลองฟิลดูนะคะ กอดขวาเสร็จแล้วสลับไปกอดเข่าซ้ายนะคะ ลองฟิลค่ะ บางครั้งนะคะมาปุ๊บแล้วเรากอดทั้งสองข้าง บางครั้งก็ไม่ไหวนะคะ มันจะตึงไป ถ้าได้แล้วลองกลับมาใหม่ค่ะ กอดเข่าทั้งสองข้างไว้ ท่านี้นะคะอยู่ไปเลยค่ะ 1-3 นาทีนะคะ ช่วยคลายหลังได้ดีมากๆ จากนั้นค่ะครบแล้วเราก็ค่อยๆนะคะ เหยียดขาไปด้านหน้าค่ะ แล้วกลับมาที่ท่าศพนะคะ นอนสบายๆค่ะ เหยียดแขนทั้งสองข้าง เหยียดขาทั้งสองข้างค่ะ วางมือเบาๆสบายๆนะคะ ผ่อนคลาย อยู่ในท่าศพนะคะ ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะกลับมานะคะ ใช้เวลากับร่างกายสักครู่สำรวจนะคะ ส่วนใหญ่เราจะไม่หลับนะคะ เวลาเราอยู่ท่านี้ค่ะ แต่เราจะสำรวจร่างกายทีละส่วน ทีละส่วนเหมือนเป็นการนอนสมาธิค่ะ จากนั้นนะคะพอก็จะกลับมาค่ะ ก็ให้เราค่อยๆขยับมือขยับเท้า เอาสติมาที่ร่างกายแต่ละส่วนนะคะ มือประสานเหยียดยืดแขนขึ้นไปด้านบน พอยปลายเท้าค่ะ แล้วค่อยๆงอเข่าทีละข้าง แล้วพลิกลำตัวตะแคงค่ะ อาจจะอยู่ในท่าตะแคงสักครึ่งนาทีก่อนนะคะ บางครั้งเรามึนศีรษะนะคะ อย่าเพิ่งผุนผันที่จะลุกขึ้นมา พอรู้สึกดีแล้วค่ะ ก็ค่อยๆดึงลำตัวขึ้นมา แล้วนั่งปรับอุณหภูมิในท่าสมาธินะคะ นั่งหลับตาสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ค่อยๆปรับนะคะ จากท่านอนมานั่ง บางคนค่ะ มันเปลี่ยนอิริยาบถกระทันหัน เราอาจจะรู้สึกมึนหัวนะคะ ใช้เวลานี้ทบทวนลมหายใจ ดูลมหายใจนะคะ หรืออาจจะฝึกปราณแบบเย็นก็ได้นะคะ ปราณเนี่ยมันมีร้อนมีเย็นนะคะ ถ้าฝึกปราณแบบเย็นให้ฝึกหลังการฝึกโยคะนะคะ ครบแล้วค่ะ เราก็ค่อยๆกลับมา พนมมือค่ะ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณที่เราทำสิ่งดีๆให้กับร่างกายนะคะ สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ นามัสเต.